สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Kratik นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมารีวิว ปิ้งเจ้านี่นะครับ นี่คืออะไร หลายคนคงจะสงสัยนะ มันแหวกแนวมากเลยนะ มันก็คือไฟฉายที่เป็นตะเกียงด้วยนะครับ ของยี่ห้อ Goal Zero นะครับ ชื่อรุ่น Lighthouse Micro Flash ใช่ไหมโอเค Lighthouse Micro Flash นะครับ ก็คือ ทำไมผมถึงมารีวิวไฟฉายนะสำหรับผมก็เป็นคนหนึ่งที่ ชอบแคมปิ้งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็บังเอิญว่าไอ้ไฟฉายตัวนี้มันเป็นน่ารีวิวมากนะ มันอาจจะแบบเหมาะกับทุกคนเลยจริงๆ ผมก็เลยหยิบมารีวิวในวันนี้นะครับ มันเป็นไฟฉายที่ขึ้นชื่อได้ว่าสายแคมป์ทุกคนต้องมี เอาอย่างนี้ดีกว่า อ่ะ ผมไม่พูดเกินจริงนะ เพราะว่าตัวนี้มันฮิตมากจนกระทั่งว่า เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ ราคา resale ของมันนะขึ้นไปถึงประมาณ สอง เท่าเลยนะ วันนี้ผมก็เลยจะมาแกะกล่องนะครับ แล้วก็มารีวิวให้ฟังว่ามันดียังไงทำไมถึงเป็นที่ต้องการขนาดนั้นนะครับผม แล้วตอนนี้มันมีล็อตใหม่ออกมาแล้วนะ อันเนี้ยผมก็คือตอนนั้นเนี่ยราคามันขึ้นไปสูงมากจนผมรู้สึกว่าเออไม่ควรซื้อตอนนั้น แต่ตอนนี้มันมีล็อตใหม่มาแล้วนะครับ ราคามันประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ผมก็ลองไปหากันดูนะ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนผมซื้อมาจากร้าน Puffin House นะครับผม นะร้านนี้เขาดีนะ ผมซื้อของเขาหลายอย่างมากแล้วนะ เกี่ยวกับแคมปิ้งอ่ะร้าน Puffin House นะครับ นะโอเค นั่นแหละ ถ้างั้นเดี๋ยวไปแกะกล่องดูกันเลยแล้วกันนะครับว่าทำไมมันถึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นไฟฉายที่ สายแคมป์ทุกคนต้องมีไปครับ ครับผมเดี๋ยวเราก็ มาดูจากกล่องมันก่อนเลยนะครับผมนะ นี่ Goal Zero จำไว้นะเผื่อไปซื้อนะ Usb Lantern บวก Flashlight นะครับ ก็คือตะเกียงบวกกับ ไฟฉายเนาะ Lantern ยู เอส บี นะครับผมนี่ มันกล่องประมาณนี้นะครับ รุ่น Lighthouse Micro Flash นะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูเมนสำหรับไฟฉาย หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูเมนสำหรับ ตะเกียงนะครับผมอ่าเป็นแบบ ยู เอส บี rechargeable นะครับผม แล้วก็ max นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ชั่วโมงนะ อันนี้คือเปิดหรี่สุดนะ มันจะได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ชั่วโมง แต่ว่า ถ้าใช้ทั่วๆไปเนี่ยก็ได้หลายหลายหลายคืนอยู่นะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เปิดแบบยันเช้าอะนะ
แล้วก็กันน้ำนะครับ ไอ พี เอ็กซ์ หก นะครับผมกันน้ำกระเซ็นกระเด็นกระดอนฝนตกอะไรได้นะ
โอเค เดี๋ยวไปแกะเลยแล้วกันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับผมข้างใน เงียบ โอเค ฉะนั้นผมก็ยังไม่เคยแกะเหมือนกันนะ ฟึบ นี่นะครับ กล่อง ดูสิ มีแค่นี้เลยนะครับนะ อ่า นี่นะครับ ไฟฉายก็จะอยู่ในพลาสติก นี่ อันแค่นี้ดูสิ เล็กมากเลยนะ เล็กประมาณแบบว่าอธิบายไม่ถูกเลย อันเนี้ย iPhone สิบสอง mini ดูดิ เล็กจิ๋วเลยอะเล็กแบบมากนะครับผมนะ ข้างบนเป็นไฟฉายตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นตะเกียงนะ เป็นไฟฉายเล็กๆ เห็นไหมมีหูหิ้วนะครับผม อ่า มันมีสติกเกอร์เขียนว่า อ่า I'm in demo mode คำว่า I'm in demo mode คือตอนเราซื้อมาเนี่ยนะครับผม อ่า ลองกดให้ดูก่อนละกัน ลองตอนเราซื้อมามันจะเป็นแบบ demo อ่ะ นี่มีไฟปุ๊บ เห็นไหมครับ หรี่ ปุ๊บ มันจะ auto วนไปเรื่อยนะครับ เป็น loop นะครับ เป็นแบบแสดงเฉยๆว่ามันมีโหมดอะไรบ้างนู่นนี่นั่นเหมือนเป็น demo ให้เราดูนะ อ่า แต่พอถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันออกจากโหมดนี้นะครับ วิธีการก็คือ นี่ อันนี้นะครับ อันนี้คือเวลาเราชาร์จเราก็เปิดมาชาร์จ แล้วเราก็เอา power bank มา วิธีการก็คือเสียบ ชึบ อ่า เสียบทางไหนก็ได้ ปึ๊บ อ่า พอเสียบปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นไฟชาร์จสถานะชาร์จ ก็คือถ้าเต็มมันก็สี่ ถ้าหมดมันก็ค่อยๆหมดไปนะ ค่อยๆดับไปทีละดวงนะ ซึ่งไฟเนี้ยจะติดตลอดนะครับว่าแบตเป็นยังไง พอเราเสียบปุ๊บอย่างเงี้ยเนี่ย อ่า มันก็จะออกจาก demo mode นะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมพาไปดูโหมดก่อนเลยแล้วกันนะ ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะ โหมดแรกกดทีหนึ่ง ปึ้ง นี่เป็นไฟฉาย เอาเรื่องนะ เอาเรื่อง สว่างเอาเรื่องนะ ไม่ธรรมดา แสงนะครับ จะเป็นสีเหลืองนวลนะ เป็นแสงสีเหลืองนวลนะครับผม โอเค ต่อมานะครับผม สามารถปรับลดแสงได้ เพิ่มแสงลดแสง สามารถดิมดูนะ กดค้างนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ มันจะกระพริบทีนึง อันนี้ก็คือหรี่สุดละ อ่ะ ดูนะ หรี่ เห็นไหม กดค้าง ปึ๊บ อ่า สว่าง ปึ๊บ เห็นไหม แล้วก็กดค้างอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ หรี่ ปึ๊บ เห็นไหม นะครับ มันก็จะวนไปอย่างเงี้ยนะครับ สามารถหรี่สว่างได้ตามต้องการนะ มันจะกระพริบทีหนึ่งเวลาที่แบบ อ่า มันสว่างสุดนะ อันนี้คือโหมดการทำงานของมันนะครับ ต่อมาเป็นโหมดตะเกียงนะครับ ชิ่ง นี่ ตะเกียง เห็นไหม สว่างมากเหมือนกันนะ เนี่ย ตรงนี้มีที่ห้อยเต็นท์ได้ด้วยนะครับ เป็นตะเกียงนะครับผม ตะเกียงก็เหมือนกัน ตะเกียงก็หรี่ได้นะครับ ตืด หรี่ เห็นไหมฮะ ปึ๊บ นี่หรี่สุดละ อันนี้มีไฟสี่หลอดนะครับ ตะเกียงนะนะ ถ้าจะเพิ่มก็กดค้าง จึ๊ก เงียบ อ่านะครับ อีกโหมดนึงกดอีกทีหนึ่งนะครับปึ๊กจะเหลือแค่สองหลอดด้านข้างนะครับ เห็นไหมฮะมันจะเป็นสองหลอดให้ดูชัดๆสองหลอดตรงนี้นะครับ ซึ่งเหมือนเดิมนะครับสองหลอดนี้ก็สามารถรีได้กดค้างปึ๊บ เห็นไหมรี ปึ๊บ โดยอย่างเงี้ยรีสุดเนี่ยครับอ่าอยู่ได้ อันนี้น่าจะร้อยชั่วโมงอ่ารีสุดเนี่ยของตะเกียงเนี่ยได้ร้อยชั่วโมงนะครับ ส่วนรีสุดของไฟฉายเนี่ยจะได้ร้อยเจ็ดสิบชั่วโมงนะครับผม อ่า แสงสวยมากแล้วก็ กดอีกทีหนึ่งปิดนะครับ ก็จะวนไปอย่างเงี้ยนะครับ ไฟฉาย ตะเกียงสี่ดวงนะครับ หลอดไฟสี่หลอดนะครับ แล้วก็หลอดสองหลอดโอเค แล้วก็ดับ มีแค่นี้นะครับ ใช้งานง่ายมากนะ แล้วก็สังเกตได้ว่าโคมของเขานะครับ เห็นไหม เป็นหลอดแล้วก็มีโคมโค้งๆ มันจะดูยากนิดนึงนะ อ่า เห็นไหม แต่มันจะเป็นโคมแบบโค้งๆนะ ซึ่งเวลาที่เราแบบ เปิดเป็นตะเกียงเนี่ยนะครับ สังเกตว่าแสงมันจะมีขอบเห็นไหม มีขอบเขตนะครับ ก็คือเหมือนกับว่ามีแฉ่ง เขาเรียกว่าแฉ่งตะเกียงอะเนาะ ก็คือสามารถบังไฟ ถ้าสมมุติว่าเราอยู่เงี้ย เราจะไม่แสบตานะครับ นะ ถ้าเราอยู่เหนือตะเกียงนะครับ นอกจากว่าเราจะถือตะเกียงห้อยตะเกียงไว้สูงมากนะ ก็จะแสบตาสักนิดนึงนะครับผม ถ้าแสบตาแล้วก็กดอีกทีนึง ปึ๊กนะครับ แล้วก็หันด้านที่ไม่มีหลอดเข้าหาตัวเองอย่างเงี้ย มันก็จะไม่แสบตานะครับ ก็จะเป็นไฟออก สองด้านนะครับ อ่า โอเค ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะพูดถึงข้อดีข้อเสียเลยแล้วกันนะครับผม ข้อดีที่ทำไมนะครับ มันถึงกลายเป็น ไฟฉายตะเกียงนะครับ ที่ทุกคนสายแคมป์เนี่ย ถือว่าต้องมีนะครับ หนึ่งนะครับ เล็กกระทัดรัดนะครับ สอง เบานะครับ เบามากนะ หกสิบแปด กรัมนะครับผม สาม ชาร์จ ยู เอส บี นี่ ชาร์จง่าย เสียบปุ๊บ power bank ชาร์จได้เลย แล้วก็เสียบไปเนี่ย ใช้งานได้ด้วยนะ คือมี power bank อ่ะ เราจะเนี่ยเสียบไปใช้ไปนะครับ ไม่หมดนะ ทั้งคืนก็อยู่ไปนะครับ กี่คืนก็ว่าไปแล้วแต่ power bank เราเลยด้วยซ้ำไปนะครับ
ข้อสี่นะครับผม
อึดมากนะครับ แบตตัวมันเองก็อึดแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้มีแบตความจุ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์ของมันอยู่ในตัวนะครับผม แล้วก็
ข้อห้านะครับ
แสงสวยมากนะครับ เป็นแสงสีส้มนวลๆนะ สำหรับตะเกียงที่เป็น แอล อี ดี เนี่ย ถือว่าสวยงามมากนะครับผม เป็นแสงที่แบบ ละมุนกำลังดี นะครับ เป็นแสงออกเหลืองนะ ไม่ได้เป็นขาวนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ สรุปก็คือเล็กกระทัดรัดแสงดีนะครับผม มีโหมดใช้งานง่ายนะครับผม ชาร์จไฟก็ง่ายนะ เล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบานะครับผม แล้วก็แบตอึดมากนะ โอเค ส่วนข้อเสียนะ ผมก็แทบจะไม่เห็นเลยนะ ตั้งแต่ผมแบบลองเล่นมา ข้อเสียของมันอย่างเดียวก็คือมันเปลี่ยนแบตไม่ได้นะครับผม เนี่ยมันเปลี่ยนแบตไม่ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาชัดๆ ตึกตึก อันนี้มีหลายระดับด้วยนะ ตึกตึกตึก แล้วแต่เรานะครับ ได้หมดนะครับ แล้วก็ เป็นสีเงินเห็นไหมครับ การที่เป็นสีเงินเนี่ยมันทำให้ มันสะท้อนแสงได้ดีนะครับ ก็คือแสงที่ส่งออกมาจะไม่เสีย ไปกับอะไรเลยนะครับ ก็เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ได้ความสว่างแล้วก็ทำให้ประหยัดแบตด้วยนะ มันไม่ต้องเปิดแรงมากนะ นี่นะครับ ประมาณนี้ ให้ดูข้างบนอีกทีหนึ่ง นี่ตรงนี้เป็น indicator มันนะ เดี๋ยวผมกดให้ดูปุ๊บ ก็จะบอกว่าแบต เหลือกี่ขีดอะไรเงี้ยนะ แล้วมันน่ารักมากนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อเจ้าตัวนี้ของแต่งเยอะมาก เพราะเนื่องจากมันฮิตนี่แหละ ของแต่งมันเลยเยอะมาก ผมก็สั่งซื้อไปอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามันมาเดี๋ยวผมเอามา ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะ มันจะมีแบบกระจุกกระจิกของแต่งน่ารักเยอะเลย แล้วก็ราคาไม่ได้แรงมากนะ อันนี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผม ผมก็ ยังไงไว้มีโอกาสผมจะเอาพวกของอุปกรณ์ที่เป็นแคมปิ้งเดินป่าเดินทางอะไรพวกนี้นะครับ มารีวิวให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะ จริงๆมีเยอะอยู่แต่ว่า ไม่ค่อยได้ทำนะ โอเคครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้ลากันไปเท่านี้ สวัสดีครับ